สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่ฟังอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับฟังอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ ไต้หวันนะคะ หรือว่าเกาหลีนะคะ เพื่อนๆจากสปปลาวนะคะ กัมพูชานะคะ มาเลเซียนะคะ อิสราเอลนะคะ สวัสดีทุกๆประเทศเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆประเทศที่เข้ามาชมนะคะ เอมิลี่ดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ขอให้ไพ่ของเอมิลี่นะคะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีของเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีชีวิตที่ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามากันสามกองนะคะ เรามากันในหัวข้อ จักรวาลจะส่งใครมาให้คุณนะคะ จักรวาลจะส่งใครมาให้เพื่อนๆนะคะ ระหว่างคนใหม่กับคนเก่านะคะ เรามากันสามกองค่ะ มีกองลิลลี่นะคะ มีกองหนังสือนิยายนะคะ แล้วก็มีกองม้าหมุนนะคะ ฟังเพลินๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เลือกได้แล้วไปกันเลยจ้าสวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลนะคะ จะส่งใครมาให้เพื่อนๆนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆอยากได้คนเก่าหรือว่าคนใหม่คะ วันนี้เสียงเอมิลี่ชัดไหมคะ หรือว่าภาพชัดไหมคะ คอมเมนต์บอกเอมิลี่ได้นะคะ รีวิวได้นะคะ ตรงไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า มาดูกันเลยจ้า Seven of Coins นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ The Fool นะคะ King of Cups นะคะ King ถ้วยนะคะ Queen of Wands นะคะ Queen ถือไม้ค่ะ uh, Six of Wands นะคะ หกไม้ค่ะ Strength นะคะ Strength ค่ะ uh, The Empress ค่ะ The Devil ค่ะ Nine of Coins นะคะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ Queen ถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น Nine of Coins ค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ เพื่อนๆเป็นคนสวยหล่อนะคะ เป็นคนที่ดูดีแล้วก็เป็นคนที่โสดได้แบบชิลๆเลยค่ะ โสดได้แบบ no สน no care นะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีครอบครัวนะคะ แต่เพื่อนๆก็มีความสุขดีนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่เดือดร้อนกับการที่จะมีคนเข้ามาหรือไม่มีนะคะ อาจจะเหงาบ้างเป็นบางเวลานะคะ แต่ก็ไม่ได้แคร์มากนะคะ no สน no care นะคะ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ เลี้ยงสุนัขไปเลี้ยงแมวไปนะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ แต่ในขณะที่เพื่อนๆโสดสวยๆหล่อๆชิลๆแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็เป็นคนที่พร้อมนะคะ เป็นคนที่เป็นคนพร้อมในระดับหนึ่งเลยค่ะ ที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าพร้อมที่จะเป็น The Empress นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ แบบพร้อมแล้วที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าไม่มีฉันก็ไม่เดือดร้อนจ้านะคะ เขาคนนั้นนะคะที่จักรวาลจะส่งมาให้เพื่อนๆนะคะ ค่อนข้างจะเป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะ ไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่นะคะ แต่ไพ่บอกว่าคนนี้นะคะเป็นคนมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึกมั่นคงกับเพื่อนๆนะคะ มีความใจเย็นพอและรอได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้รีบร้อนนะคะ มีการดูแลเอาใจใส่นะคะ ค่อยๆดูแลกันนะคะ แบบที่คล้ายๆการหยอดกระปุกอะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ดู เขาค่อนข้างที่จะดูความสัมพันธ์หรือว่าดูใจกันนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ เป็น เหมือนกับเขาชอบที่จะดูใจนานๆนะคะ ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้หวือหวานะคะ แต่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมี passion กับเพื่อนๆมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูใจเย็นนะคะ ดูไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ แล้วก็ดูไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็มีความใส่ใจนะคะ มีความห่วงใยนะคะ แล้วก็มี passion กับเพื่อนๆมากนะคะ The Devil ขึ้นมานะคะ ว่าเขารู้สึกหลงไหลได้ปลื้มในเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนะคะ จะเป็นคนที่ชนะใจเขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่หน้าที่การงานดีด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปในรูปแบบของการใกล้ชิดกันนะคะ ได้มีการใกล้ชิดกันนะคะ ได้มีการดูแลกัน ทำดีต่อกันนะคะ วันละเล็กละน้อยนะคะ จนบ่มเพาะขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ความรักของเพื่อนๆที่จักรวาลส่งมาให้ครั้งนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพลังงานเนื้อคู่นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ ทีละน้อยละน้อยนะคะ แต่ว่าอย่างรากลึกแข็งแรงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงนะคะ ยากที่คนอื่นจะมาแทรกกลางได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าไพ่นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่เลือกกองลิลลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันค่ะ สามใบนะคะ หนึ่งใบ สองใบ สามใบนะคะ อุ้ย โรแมนต์นะคะ คุณมีโอกาสนะคะ คุณและเขานะคะ มีโอกาสจะได้มีความโรแมนติกกันนะคะ นะคะ เป็นโอกาสที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่โรแมนติกนะคะ มีความสุขนะคะ ในชีวิตนะคะ ไพ่บอกว่าฟังสัญชาตญาณของคุณนะคะ listen to your intuition นะคะ สัญชาตญาณของคุณนะคะ จะบอกว่าคนนี้หรือเปล่านะคะ ที่เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ ที่จักรวาลส่งมาให้นะคะ ให้คุณฟังสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้มีความรัก ความโรแมนติกกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่รักกันมั่นคงนะคะ ไม่สามารถมีใครมาเขย่าขาเตียงได้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยววันหลังจะได้มาเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองหนังสือนิยายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลนะคะจะส่งใครมาให้เพื่อนๆนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆอยากได้คนเก่าหรือว่าอยากได้คนใหม่คะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์รีวิวบอกเอมิลี่ด้วยนะคะ หรือว่าต้องการให้ปรับปรุงเรื่องเสียงหรือว่าภาพนะคะ สามารถบอกเอมิลี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูกันเลยจ้า Seven of Pentacles นะคะ The Star นะคะ Pen เอ้ย Two of Pentacles ค่ะ สองเหรียญค่ะ The Emperor นะคะ ส่งใครมาเนี่ย คนมีอีโก้หรือเปล่านะคะ Page of Swords นะคะ เด็กดาบนะคะ Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะคะ Two of Swords นะคะ King of Cups นะคะ Two of Cups นะคะ สองถ้วยนะคะ Hangman ค่ะ ส่งเอ่อ Hangman มาด้วยเหรอคะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองหนังสือนิยายนะคะ คนนี้นะคะ คนที่เพื่อนๆนึกถึงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆเองก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้นะคะ คนนี้เขาเป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นทหารได้นะคะ ตำรวจได้นะคะ เป็นตำแหน่งสูงๆได้นะคะ มีความอีโก้เยอะนะคะ เขามีอีโก้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่โสดๆนะคะ โสดแบบช่างเลือกนะคะ เขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าอาจจะมี friend with benefit นะคะ แต่ด้วยความที่ เขาเจอเพื่อนๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่ดูดีนะคะ ไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนใหม่นะคะ แต่เอมิลี่มองว่าน่าจะเป็นคนที่ได้ใช้เวลาด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ รู้จักกันมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ มีการบ่มเพาะความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรืออาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันก็เป็นได้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนค่อนข้างใจเย็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้โรแมนติกนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความสม่ำเสมอนะคะ มีความใจดีนะคะ มีการดูแลเอาใจใส่นะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ได้ใช้เวลากับเพื่อนๆมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจากที่เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีสถานะหรือว่า friend with benefit นะคะ ด้วยความที่เขาอีโก้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่โรแมนติกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกด้วยนะคะ แต่ว่าใจของเขาเนี่ยมีเพื่อนๆแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดนะคะกำลัง balance ความคิดของเขาอยู่ว่าเขาเนี่ยมีความอยากที่จะตัดนะคะ ตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาเนี่ยอยากจะให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะชัดเจนได้แล้วนะคะ เขาไม่อยากเป็น Hangman แล้วนะคะ ไม่อยากจะถูกห้อยอยู่ข้างๆกับกกนแล้วนะคะ เขาอยากจะตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ได้ใช้เวลาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็มีความสุขนะคะ ถึงแม้เขาจะเป็น The Emperor นะคะ แต่เขามีความรักให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยไม่ชัดเจนนะคะ เขาอยากจะชัดเจนแล้วนะคะ เขาอยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะ เขาอยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ที่มั่นคงให้นะคะ เป็นพลังงาน Two of Cups นะคะ เขาอยากจะอัปเดตสถานะให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ คนนี้นะคะ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีลุ้นนะคะ มีลุ้นที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ อาจจะมีการแจกการ์ดกันอย่าลืมแจกการ์ดมาที่เอมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้านะคะ จะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองหนังสือนิยายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะ หนึ่งใบนะคะ สองใบค่ะ แล้วก็สามใบนะคะ Wait นะคะ wait นะคะ ไพ่บอกว่าให้รอนะคะ รอนิดนึงนะคะ รอไม่นานหรอกค่ะ wait นะคะ รอก่อนนะคะ หรือว่า อ่าถ้าไม่แน่ใจนะคะ ให้ถามเพื่อนก็ได้นะคะ อาจจะคุณอาจจะอยากรู้เกี่ยวกับเขาเพิ่มนะคะ เพื่อการตัดสินใจนะคะ ให้คุณรอก่อนนะคะ แล้วก็ถามลองถามเพื่อนดูหรือว่าขอความช่วยเหลือจากเพื่อนดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนไม่ช่วยมาให้ไพ่ช่วยก็ได้นะคะ มาดูไพ่กันนะคะ เดี๋ยวเอมิลี่จะดูให้นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ มีโอกาสที่จะได้มีความสุขด้วยกันนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นไปตามที่คุณหวังที่คุณต้องการนะคะ ขอให้รอสักนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าสงสัยหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ถามเพื่อนหรือว่าถามไพ่ก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ ตรงไม่ตรงอย่าลืมคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะส่งใครมาให้ เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ เพื่อนๆอยากได้คนเก่าหรือว่าคนใหม่คะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยนะคะว่าจักรวาลจะส่งใครมาแล้วจ๊ะนะคะ มาเรามาดูกันเลยจ้า Ten of Pentacles นะคะ Two of Swords นะคะ Eight of Pentacles นะคะแปดเหรียญค่ะ Eight of Cups นะคะ Hangman ค่ะ Six of Cups นะคะ Ten of Swords นะคะสิบดาบนะคะ Seven of Pentacles นะคะเจ็ดเหรียญนะคะ Three of Wands นะคะสามไม้ค่ะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะเก้าถ้วยค่ะ ใต้สำรับนะคะ เป็น Five Cups ค่ะห้าถ้วยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะเอมิลี่มองว่านะคะ จักรวาลนะคะจะส่งคนเก่ามาให้คุณค่ะ เพราะว่านะคะ คนเก่าคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ เคยได้เป็นครอบครัวกันนะคะ เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ เคยโบ๊ะบะกันแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ Six of Cups นะคะ เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าก็ได้นะคะ เคยมีความสัมพันธ์กันแล้ว แต่ว่าได้ห่างกันนะคะ ห่างกันหรือว่าบล็อกกันนะคะ หรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปนะคะ แล้วก็มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะสิบดาบเลยค่ะ ค่อนข้างจะเจ็บปวดมากเลยนะคะ ห่างกันโดยระยะทางก็ได้นะคะ อาจจะห่างกัน เพราะเรื่องงานหรือว่าเรื่องอื่นก็ได้นะคะ มีการห่างกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังห่างกันอยู่นะคะ บางคนอาจจะโดนบล็อกก็เป็นได้นะคะ นะคะ แล้วก็ ในความห่างกันเนี่ยนะคะ เขาคนนั้นนะคะก็ยังคงเป็น Hangman นะคะ ห้อยหัวอยู่นะคะ ใครมาแหย่ใครมาสนใจ ใครมาพยายามจะสนใจเขาเขาไม่สนใจนะคะ เขายังคงห้อยหัวอยู่นะคะ เขายังคงห้อยหัวอยู่อย่างโสดๆนะคะ ยังไม่ได้มี commitment กับใครชัดเจนนะคะ หรือว่าถ้ามีคนคบด้วยเนี่ยเขาก็จะคบในเรื่องของเขาจะคบในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าไม่มีสถานะนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้สถานะใครอย่างที่เคยให้สถานะกับคุณนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกมั่นคงหนักแน่นกับใคร เหมือนกับที่เคยได้ให้กับคุณนะคะ เขายังรู้สึกเสียดายนะคะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาบอกนะคะ ว่าเขายังคงมีความรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ยังคงเสียดายเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ อยากกลับมามีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนอีกนะคะ ยังคงมองบ้านหลังนี้นะคะ อยากกลับมาที่นี่นะคะนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้เขาก็ทำงานของเขาไปนะคะ ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ยังคงประเมินสถานการณ์อยู่นะคะ รอดูสถานการณ์นะคะ เขากำลังรอดูอยู่ว่าจังหวะไหนนะ ที่เขาจะกลับไปหาเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนได้นะคะ เขามีความอยากกลับไปหาเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ ถามว่าจักรวาลจะส่งใครมาให้คุณนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ จักรวาลจะส่งคนเก่ามาด้วยนะคะนะคะ เพื่อนๆอยากได้คนเก่าไหมคะ อยากกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ ผิดพลาดกันไปไหมคะ อยากให้โอกาสไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังไพ่นางฟ้ากันนะคะ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนบ้างนะคะ ขอให้เป็นพลังงานที่ตรงกับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ แล้วก็ไพ่ออกมาตรงๆแม่นๆแล้วก็ออกมาเป็นพลังบวกนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนด้วยนะคะ ตรงไม่ตรงสามารถรีวิวบอกเอมิลี่ได้นะคะ บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ใบนี้นะคะ แล้วก็ใบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ หรือเอาใบนี้ดี เอาใบใบนี้แล้วกันค่ะ <laughs> นะคะค่ะ ไพ่บอกว่ายังไม่ใช่เวลานี้นะคะ not the right time นะคะ ยังไม่ใช่เวลานี้หรอกค่ะ แต่ว่าเป็นเวลานะคะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ในเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ จักรวาลจะส่งคนเก่ากลับมานะคะ ให้คุณนะคะถาม your angels นะคะ ask your angels นะคะ ถามนางฟ้าของคุณนะคะ เทวดาของคุณนะคะ นางฟ้าเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ค่ะ ท่านเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านของคุณนะคะ ลองอธิษฐานถามดูนะคะว่าถ้าเราจะกลับไปในความสัมพันธ์เดิม หรือว่าให้โอกาสเขาเนี่ยจะดีไหมนะคะ หรือว่าจะรอคนใหม่ๆที่จักรวาลจะส่งมาให้นะคะ ลองถามนางฟ้าของคุณเทวดาของคุณได้นะคะ หรือจะถามไพ่ก็ได้นะคะ เรามาดูไพ่กันอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิลลี่จะดูให้นะคะ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์ บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเล่นกันอีกค่ะ